สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเข้าห้องเรียนต่อเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดหมานแน่เนาะพี่น้องคะผู้ใดหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง สี่แปดหนึ่งว่าสั่นพี่น้องกับเก้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขดับยายไพเอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้าพี่น้องจ้าว่างวดนี้เลขดับยายไพจะดับอะไรเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะจ้าผู้ใดใจดีอยากเลี้ยงกาแฟยายไพก็เลี้ยงได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางของคนปอซีนะคะผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟยายไพกับธนาคารกสิกรนะคะพี่น้องเนาะหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดสองสองเก้านะคะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางคนปอซี หลักสิบปนเด้อว่าสั่นเด่นเก้ากับหนึ่งเนาะจ้ะบาทที่นี่มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะเพิ่นน่าจะเน้นหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเอาสามโตแคปหน้าจอเด่นมาได้บนล่างเนาะค่ะเอ้าแนวทางสูตรคนปอซีเอามาเบิ่งให้เบิ่งครบเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดเปิดหัวมื้อนี้ด้วยคนปอซีผู้ใดมักแนวทางของแอดบีวันนานะคะพี่น้องเข้าหลายงวดติดแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เอามาให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะมีมาให้แล้วเด้อยายไพบอกแล้วว่าเปิดหัวแอดบีวันนาเราต้องมาว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางเด่นข้างเทิงหลักสิบงวดที่แล้วสองนะคะไอ้งวดที่แล้วงวดก่อนคุณออกไอ้สองออกหกสองหกงวดที่แล้วให้เจ็ดกับเก้าให้แปดกับเก้ามาแปดนะคะพี่น้องงวดนี้ห้ากับหก ห้ากับหก มาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบบนพี่น้องกันพี่น้องมักหลักสิบบนอาจารย์ท่านใดเพิ่นมักเขาพี่น้องเทียบ แคปหน้าจอเทียบไปได้เลยๆกันเนาะพี่น้องเนาะเทียบไปได้เลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไม่ไม่เลขจะมักแม่นพี่น้องกันผู้ใดหวงเลขมาซาแหน่บ่ค่อยแม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอีหลีเด้อย่าไผบอกอีหลีเด้ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างว่าสั่นพี่น้องเอาไปจับเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางแอดโจ๊กเกอร์หรือว่าแอดบักแตงโมนะคะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเขาเก้าศูนย์นะคะงวดนี้เพิ่นมีเลขเด่นอยู่ที่สามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งนะจ๊ะน่าจะเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนปู่ชัยงวดนี้ปู่ชัยบอกว่าเด่นบนอยู่ที่เจ็ดนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวแนวแนวทางเด่นบนของเพิ่นนะพี่น้องสูตรนี้เข้าดีจริงนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของเพิ่นนะพี่น้องงวดนี้ให้ห้าว่าสันงวดที่แล้วให้หนึ่งงวดนี้ให้ห้า แนวทางของแอดโจ๊กเกอร์เนาะหรือว่าแอดบักแตงโมนี่ล่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วพี่น้องเอามาให้เบิ่งแล้วแนวทางของนายหนุ่มเนาะเด่นบนล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นแปดกับสามบ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นเก้ากับสอง มาได้บนล่างนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดนายหนุ่มเนาะค่ะพี่น้องเลขเด่นบนล่างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างว่าซั่นดับล่างห้าว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางยออินเตอร์เนาะ จะให้บริดับตัวนี้เนาะพี่น้อง ทำแล้วแหละแต่ยังไม่ได้รวบรวมออกมานะคะพี่น้อง แต่ว่าเลขเด่นท่านได้ทำ ลองเบิ่งว่าตะเลขดับ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายแอดนายงวดที่แล้วเราเน้นอันนี้เอาชุดตัดมาให้เลยเด้พี่น้อง เราเน้นงวดที่แล้วเน้นเก้าศูนย์กับเก้าสองเนาะค่ะพี่น้องแอดนายเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าหกมาแน่นอน หกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดอ่าแปดเก้าหกแปดเน้นเก้าหกเก้าเก้าหกหกเก้าหกเจ็ดเก้าหกและแปดเก้าหกเด่นหก พี่น้องเพิ่นบอกว่าไปหาจวดไปโหลด ลอตเตอรี่เก้าหกว่าซั่นเพิ่นว่า น่าจะอั้นอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เพราะเป็นเลขดัง นะคะเก้าหกงวดนี้น่าจะดังนะคะพี่น้อง จริงได้ไพ่บอกจริงต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหลักสิบหลักสิบอาจารย์เจมนะคะแอดมินเจมเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วหลักสิบแค่ใบนี้ได้เบื้องหลายหลายเดือนได้พี่น้อง หลักสิบงวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะมาทั้งแปดทั้งเก้าเลยเนาะงวดนี้สิบหกเมษายนสองศูนย์ห้าแปดนะคะมาแน่นอนหลักสิบขอให้เดินต่อว่าซ่านเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะสิบบนนะคะพี่น้องสิบบนอาจารย์ชวโรจน์เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเข่าแปดเนาะค่ะหลักสิบบนงวดนี้ตัวเดิมพี่น้องห้าหกเจ็ดแปดเหมือนเดิมเนาะค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดคือเก่าค่ะพี่น้อง สำหรับสิบบนอาจารย์ชวโรจน์เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ลางมาโตนะคะสี่ตัวนี้ต้องมีให้เห็นว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าต้องมีให้เห็นแน่นอนว่าสั่นมีอยู่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองห้านะคะพี่น้อง มีมาให้เห็นแน่นอนว่าสั่น ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแอดนำข้างเนาะงวดที่แล้วร้อยบนแอดนำข้างเข่าเนาะค่ะเข้า สี่ เนาะค่ะเนาะงวดนี้สามตัวเก้าเจ็ดหนึ่งเออเก้าเจ็ดสี่แล้วค่ะพี่น้องเก้าเจ็ดสี่มาโตว่าสั่นอันนี้คือร้อยบนแอดนำข้างเนาะ อาจารย์ยืนงวดที่แล้วร้อยบนตัวเน้นเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะสองมมาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เอามาให้เบิ่งเลยพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะ สูตรนี้เดินดีงวดนี้เด่นสาม สามหก สามเจ็ดเอาตัวใดจะมาล่ะพี่น้องบาทนี้เทียบหน้าจอไว้เลยเด้อ เมื่อวานเข้ามาให้ไพ่ลงให้สองงวดเข้าสองงวดเนาะจ้าของเบาไทยย่อเนาะงวดนี้สามเจ็ด สามหก นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบน สิบบนหน่วยล่างคงที่เพิ่นว่าเด่นบนล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นบนล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นบนล่างอยู่ที่แปดนะจ๊ะงวดนี้เด่นบนล่างอยู่ที่หกอันนี้เป็นแนวทางของศิษย์เก่าวอนอเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด อันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำงวดที่แล้วเข้าคู่ตัวว่าสั่นหนึ่งสี่เนาะจ้ะงวดนี้เด่นอยู่ที่สามเนาะค่ะเนาะตัวหลักหลักสิบเพิ่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นจับสามเก้า สามศูนย์และสามหนึ่งเนาะค่ะมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรอันนี้เป็นแนวทางของไอ้ลูกสายน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วพี่น้อง งวดงวดที่แล้วนี่แหละแอดบีวันนาเนาะงวดที่แล้วเด่นศูนย์อัดศูนย์ลางศูนย์หกศูนย์เก้านะคะพี่น้อง มา เก้าศูนย์มาตกกลับงวดนี้เฉพาะลางอัดหกพี่น้อง เม็ดเดียวหกค่ะ งวดนี้บนสามตัวถึงเจ็ดหาสามข้างล่างงวดนี้ข้างล่างมาเม็ดเดียวได้พี่น้องแอดบีวันนาเนาะงวดนี้ข้างล่างมาแน่นอนมาตัวเดียวแข็งๆเนาะพี่น้องเนาะหกหาเอา คันพี่น้องมักกะจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันบ่คันกันลืมเนาะเขียนไว้หน้ากระดานโตบักใหญ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้ชุดเต็มเพิ่นเนาะจ้า เตรียมตัวให้พร้อมเดินทางไปไทยว่าซั่นพี่น้อง เอาสามตัวบนรูดหาเม็ดเดียวหาสามห้าห้าสามเจ็ดห้าสามคือใบแรก อันนี้คือใบสีเขียวนี่คือเพิ่นเน้นให้แล้วเนาะ สำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะต่อไปเลยจ้าเอามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดวุฒเนาะ เด่นล่างแอดวุฒงวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งมาโตพิจารณาได้เนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า